ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็จะมีเมนูอะไร รถด่วน รถด่วนผสมตัวไหมครับ ปนกันเลย เดี๋ยวทอดปนคลุกเคล้าปนกันเลย รสชาติจะเป็นยังไง เดี๋ยวรู้กัน นี่ครับ ใส่กระทะไป เดี๋ยวเราอีกสักพักนะครับ ให้มันแบบเกรียมๆหน่อย ก็คือไม่ต้องถึงกับกรอบมาก ก็คือให้มันสุกแค่แข็ง ตัวแข็งก็พอ ครับ เดี๋ยวมาดูกัน เสร็จแล้ว เดี๋ยวมาดูกัน ก็อีกเมนูหนึ่งนะครับ ก็มีปูนิ่มนึ่งครับ แล้วก็จะมีหนวดหมึกครับ หนวดหมึกเดี๋ยวใส่ทีละอย่างก่อน เมื่อกี้ก็ลืมใส่พร้อมกัน เราใส่ทีละอย่างก่อนครับ มันยังไม่ละลายน้ำแข็งเนาะ มันฟิตแข็งไว้อยู่ นี่มันปูนิ่มนะครับ ครับ ตอนนี้ก็ยังทอดไปเรื่อยๆครับ จนกว่าจะหมดกำลัง เดี๋ยวลองดูอีกรอบหนึ่งครับว่ามัน เอากำลังพอดีครับ เอาไม่ให้กรอบมากอ่ะ ก็คือถ้ากรอบมากแล้วมันจะไม่ได้กินอะไรเลยครับ มันจะออกไปหมดเลย
ขายแล้วนิดเดียวก็นิดเดียวอะ
เพราะเดี๋ยวมันแค่เกรียมๆก็โอเคแล้วครับ ครับเพื่อนๆ ตอนนี้ปูนึ่งกับหนวดหมึกนึ่งนะครับ ก็ทยอยมาแล้ว นี่ เดี๋ยวนี้ยังทอดอยู่นะครับ ยังทอดอยู่ไปเรื่อยๆ น้ำจิ้ม
รถด่วน รถด่วน
แต่ซีฟู้ดหรือว่าน้ำปลาร้าอีขนทอง ครับ นี่น้ำปลาร้าอีขนทองอร่อยมากครับ สูตรหมักเองแล้วกัน ลองดูครับ อร่อยไม่อร่อย ลองชิมดู เป็นไงครับ ซดน้ำปลาร้าหน่อย นี่น้ำปลาร้า ปลาร้า นี่ครับ นี่ครับ นี่ปูครับ ปูนิ่ม นิ่มจริงๆ กินได้ทั้งตัว ไม่มีแข็ง
นะ ปูนิ่มเนี่ย
นี่ครับ ปูนิ่ม
โอ้โห นิ่มจริงอ่ะ จับเนี่ย โอ้โห นะ ดูดิ
ดึงเลยครับ ดึงจะกินส่วนไหนกินได้เลยครับ ทั้งตัว ครับ ครับ จะเอากระดอง จะเอาแขน จะเอาขา
มีมัน เนี่ย มันอยู่ข้างหลังใช่ไหม
มันอยู่ข้างหลังครับ
มัน
มันนะ ซดได้เลย
เต็มเลย อันนี้อะไร อันนี้
อันนี้หมึก หนวดหมึกครับ หนวดหมึก ลองกัดดูครับ คำเอายกไป ยกไป จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดหรือว่าน้ำปลาร้าอีขนทองก็ได้ครับ
อืมย่างก่อนย่างก่อนเดี๋ยว อืม โอเคอยู่ นี่อะไร
เหมือนกันครับเหมือนกัน
โอ้ ได้เลย
โอเคยังไม่ชิมนะครับ
อืม
เดี๋ยวดู
อืม
กำลังทอดอันนี้แบบอีกสูตรหนึ่ง
อืม
ครับอันนี้ทอดแบบเกรียม
อืม
ครับเดี๋ยวมาดูกัน
ตามนั้นกับแม่นี่ค่ะ
เพื่อนๆครับตอนนี้ล็อตสุดท้ายแล้วนะครับ หมดแล้ว
มานั่งนี่มา
หมดกำลังครับหมดกำลัง ลืมบอกไปว่าทอดไฟแรงไม่ได้นะครับ มันข้างในมันแตกออกหมดเลยต้องปรับไฟอ่อนสุดๆแล้วก็ปล่อยให้มัน สุกไปเรื่อยๆแล้วมันจะแข็ง ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะลองทำดูกันนะว่าเอาแบบไหน ถ้าไฟแรงเลยสุกไวครับไหนกินไวแน่เลยแต่ว่ามันไม่เหลืออะไรเลย มันแบบโล่งๆแห้งไม่มีอะไร ไม่ได้อรรถรสอ่ะแล้วแต่คนชอบอ่ะแต่ผมจะชอบเนี่ยปรับไฟอ่อนปุ๊บข้างในยังเต็มอยู่เลยครับพอกินแล้วมันได้อรรถรสมากเลยมัน ลองให้เพื่อนๆไปลองทำดูแล้วกัน ว่าชอบแบบไหนเอาแบบแห้งหรือว่า เอาแบบฟาสอ่ะอันนี้ผมแบบช้าๆนะครับช้าๆปรับไฟอ่อนๆก็ค่อยให้มันสุกไป ข้างในมันก็จะแข็ง
ติดตามเท่าไหร่แล้ว
เดี๋ยวก็มีประมาณนี้ครับเพื่อนๆ
ข้าวอร่อย
อร่อยไหม
เอาข้าวไหมล่ะ
ลองชิมดูครับลองชิมดู
ไม่
แซ่บแซ่บ
นะ
อันไหนก่อน
ไหนชิมไหน
อันไหนก่อนก็ได้
กินร้อนนั่นแหละ
อันนี้ก่อนนี่ก่อน
มีหนอนหลายสายพันธุ์
กินโชว์หน่อย
อันนี้หนอนแล้วสายพันธุ์โอ้
อันนี้
มันมีทั้งยาวทั้งสั้น นั่นลองกินดูอ่ะ อืม
ยังไม่ได้ทันดูเลย
เนี่ยปูอ่อน
แล้วปูอ่อนชิมดู
อืมดูนี่
ปูนิ่มเหรอ
ผมนี่ผมเนื้อเต็มเลยแล้วทำไง
นี่ไง
ก็
ชีสของฉันเนี่ยเสร็จแล้วนี่เห็นไหมเนี่ย
เลือกกินอะไรจะกินกระดองกินขากินแขน
ไม่เนี่ยบอกว่ากินอย่างนี้ได้ไหม
เออน้ำลายไหลเลยลุกขึ้นมากินมา
ได้หมดแล้วครับ กินได้ทั้งตัว
อืมเรากินอย่างนี้ได้ไหม
แซ่บแซ่บลุกมาลุกขึ้นมา
ได้
แล้วกินน้ำจิ้ม
อันน้ำจิ้มอะไร
เนี่ยซีฟู้ด
ซีฟู้ดเหรอไม่ลองปลาร้าอีผลทองดู
เนี่ยปลาร้าด้วย เราใส่สองอย่างเลยโอเค
ลองดู
ลูกชิมสิอร่อยไหม
อืม
เนี่ย วางร้อนไหม
อืม อืม
เห็นไหมรสชาติมันก็จะปิดๆเลย
มันเป็นปูนิ่ม ปูนิ่มอร่อยอยู่นะ ปูนิ่มอร่อยอยู่
ใช่
อันนี้คือขามัน
ขามัน
จะวางไปแล้ว
ขาปู
เอาขา
ใครบอกขา
โอ้ขาปู
ปู
มัน
แต่ว่านี่ก็คือเนี่ย
กรอบ
จิ้มไป
แซ่บแซ่บแซ่บ
อ่ะ ลองกินดูว่าอร่อยหรือเปล่า
เอาลองดูลองดู
อยากกินว่าให้อร่อยที่สุดอืม
ยืด
เอาเฮ้ยเอา
อร่อยจริงเปล่ามันเป็นปูนิ่ม
มันนิ่มไหมล่ะนิ่มจริงไหมล่ะ ไม่เขียไม่แข็งเลยเนาะไม่มีกวบกลับเลยมันนิ่มเลยกินได้ทั้งกระดอง แล้วเราเดี๋ยวลองขาด้วยลองขามันด้วยขาที่
อร่อยมากเลย ไม่เนี่ยขาเนี่ยม้วนมาแล้วเนี่ยม้วนมาแล้ว
เอาย้อยไปเต็มโต๊ะเลยคุณเว้ย
อืม
ผู้รีวิวกับ
อืม
อ่า
อืม
อ่ะนั่งดีๆนั่งดีๆนั่งดี
อืม
อืม
โอ้ยหัวจะ
ใช้ได้เนาะ
ได้นะ
ปวด
อ่า
เดี๋ยวฉันโอ้
อืม
เดี๋ยวลองปลาหมึกอีกรอบนึงเนาะเออเดี๋ยวลอง
ยหัวจะปวด
อืมปลาหมึก
ดูปลาหมึกอืม
ตัวเล็กตัวใหญ่
โอ้ยมือเปิบเลยค่ะ
แล้วแต่ ปลาหมึกหั่นไปแล้วเนาะ
อืม เออปลาหมึกนี่
เออเมื่อกี้ไม่ได้หั่นเลยเออเอาแบบหั่นเองแล้วกันอืม
อืม
อืม
เอาอืม
กรอบเลยเนาะ
อืม กรอบมาก
อืม
นี่นะ
อืมอืม
นี่นะ
อ่า
ยืดพันยืด
อืม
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 อ่ะ
อืม
อืม อ่ะเดี๋ยวปลาหมึกยังไม่หมดเนี่ยกำลังนึ่งอยู่อีกแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราเดี๋ยวมาลองดูลองดู
ไม่เป็นไร เดี๋ยวดู
แต่อันนี้นึ่งแบบ
อืมอันนี้
15 วิ
อันนี้อร่อยนะโอ้นี่กรอบมากเลย
เดี๋ยวมาลองดู อืม แล้วนึ่ง15 วิเรามาดูกัน
อืม นี่กรอบมากเลยกรอบ
เพื่อนๆเดี๋ยวมาดูครับนึ่งปลาหมึก15วิ
อืม
เพื่อนๆผลของการเหลือครับเหลือแค่นี้แหละอิ่มกันหมดแล้วครับ ไม่เหลือแล้วโอเคเดี๋ยวเจอกันโอกาสใหม่ โอเค พบกันแค่นี้ครับเพื่อนๆเดี๋ยวโอกาสหน้าจะทำให้ดูใหม่